นักวิทยาศาสตร์กระแสหลักเชื่อว่า นี่คือความผิดปกติทางพันธุกรรม หรือเป็นเพียงสัตว์ที่สูญพันธุ์ไปแล้ว ที่เรายังไม่รู้จัก หรืออาจเป็นผลของกระบวนการทำมัมมี่ที่บิดเบือนรูปร่างของกระดูก แต่ทฤษฎีที่ลี้ลับกว่านั้นเสนอว่า นี่คือผลงานที่ล้มเหลวของการทดลองทางพันธุกรรม โดยอารยธรรมต่างดาวที่มาเยือนอียิปต์โบราณ พวกเขาพยายามสร้างสิ่งมีชีวิตลูกผสม หรือไฮบริดเพื่อเป็นผู้รับใช้หรือทหาร บางที สัตว์ประหลาดเหล่านี้อาจเป็นภัยคุกคามจริง ๆ ที่ถูกล่า สังหาร และนำมาฝังไว้ในสุสาน ในฐานะถ้วยรางวัลหรือเครื่องสังเวยต่อเทพเจ้า เพื่อแสดงอำนาจของฟาโรห์เหนือพลังแห่งความโกลาหล ในบางสุสาน พบร่างของทารกที่ผิดรูปอย่างรุนแรง ซึ่งถูกทำมัมมี่อย่างดี ราวกับเป็นเชื้อพระวงศ์ นักโบราณคดีถกเถียงว่านี่คือโศกนาฏกรรมทางพันธุกรรม หรือเป็นสิ่งมีชีวิตครึ่งมนุษย์ที่บูชา การฝังสัตว์ประหลาดเหล่านี้ต้องใช้พิธีกรรมพิเศษ ไม่ใช่เพื่อการฟื้นคืนชีพ แต่เพื่อกักขังวิญญาณของมัน ป้องกันไม่ให้มันกลับมาสร้างความวุ่นวายในโลกหลังความตาย บางครั้งชิ้นส่วนของสัตว์ประหลาดเหล่านี้ เช่น เขี้ยว หรือกรงเล็บ ถูกพบในโลงศพของฟาโรห์ เชื่อกันว่าเป็นเครื่องรางที่ทรงพลังที่สุด มอบพลังของอสุรกายให้แก่ผู้สวมใส่ หรือสัตว์ประหลาดเหล่านี้ คือสายพันธุ์สุดท้ายของยุคก่อนประวัติศาสตร์ สิ่งมีชีวิตที่รอดชีวิตมาจนถึงยุคฟาโรห์ก่อนที่จะสูญพันธุ์ไป การฝังพวกมันไว้ คือการบันทึกความหลากหลายทางชีวภาพที่สาบสูญ ไม่ว่าจะเป็นเทพเจ้า สัตว์เลี้ยง อสุรกาย หรือสิ่งมีชีวิตต่างดาว การมีอยู่ของซากที่ไม่ใช่มนุษย์เหล่านี้ในสุสานหลวง คือข้อพิสูจน์ถึงความสัมพันธ์ที่ซับซ้อน ระหว่างชาวอียิปต์โบราณกับโลกแห่งวิญญาณ วันนี้ซากศพเหล่านี้ยังคงถูกเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์ ห่างไกลจากสายตาสาธารณะ รอคอยเทคโนโลยีใหม่ที่จะมาไขรหัส DNA ของพวกมัน และเปิดเผยความจริงว่า สัตว์ประหลาดในสุสานฟาโรห์นั้น มาจากโลกนี้หรือโลกอื่น